สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาแนะนำสื่อการสอน สื่อการสอนดิฉันก็คือกล่องคมนาคมสามทาง มีทั้งหมดสามกล่อง กล่องที่หนึ่งก็คือกล่องคมนาคมทางบก กล่องที่สองก็คือกล่องคมนาคมทางน้ำ กล่องที่สามก็คือการคมนาคมทางอากาศ และก็มีบัตรภาพยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางของแต่ละทาง วิธีการใช้สื่อของดิฉันก็คือ ก็จะนำบัตรภาพ ยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางของแต่ละทางมา ใส่ให้มาใส่ที่กล่องคมนาคมทั้งสามทางให้ถูกกล่อง เช่น เรือพายก็จะเป็นยานพาหนะทางน้ำก็จะเอามาใส่ที่กล่องคมนาคมทางน้ำ เครื่องบินก็จะเป็นยานพาหนะทางอากาศก็จะเอามาใส่ที่กล่องคมนาคมทางอากาศ รถจักรยาน เป็น ยานพาหนะทางบก ก็มาใส่ที่กล่องคมนาคมทางบก เรือดำน้ำก็เป็นยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางทางน้ำก็เอามาใส่ที่กล่องคมนาคมทางน้ำ บอลลูน เป็นยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางทางอากาศ ก็จะเอามาใส่ที่กล่องคมนาคมทางอากาศ รถดับเพลิง เป็นยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางทางบก ก็จะมาใส่ที่กล่องคมนาคมทางบก ก็จะได้กล่องคมนาคมทั้งสามทางค่ะ ขอบคุณค่ะ